สวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องวิเคราะห์มวยไทยภาคภูมิใจนำเสนอทีเด็ดชอบหลังชั่งประจำวันเสาร์ที่ 30 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้จะหยิบยกเอามวยตู้ 2 ช่องมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ มอบทีเด็ดให้กับแฟนหมัดมวยนะครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมกันครับ ฝากแฟนหมัดมวยด้วยนะครับ สปอนเซอร์ใจดีของเรามวยพักยก 24 ใครที่มองหาที่ออกตัวบังทุนหาที่ลุ้นที่เชียร์นะครับ แล้วก็อยากเล่นอยากลุ้นอยากเชียร์นะครับ แนะนำมวยพักยก 24 ครับ เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติ เล่นราคาส่งตรงจากเวทีครับ บริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยสนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก 24 นะครับ เพียงแอดไลน์ไปที่ @PK24 ครับ @PK24 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกช่องแรกครับ ช่อง 3 นะครับศึกเจ้ามวยไทยคู่แรกสิงห์ปาล์มสอสำอางยิมนะครับ วันนี้จะเจอกันกับทางด้านเพชรสงครามสดบินหลายิมในพิกัด 102 ปอนด์สิงห์ปาล์มชั่งได้ 102 ตามพิกัดส่วนเพชรสงครามสดบินหลายิมชั่งได้ 101.8 นะครับ ขาด 2 ขีด ไอ้เจ้าสิงห์ปาล์มสอสำอางยิมปีนี้ 14 ปีครับมวยเพชรบูรณ์ซ้อมสอสำอางยิมนะครับทรงสไตล์การชกก็เป็นประเภทมวยซ้ายจังหวะฝีมือจัดจ้านเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นคมรุนแรงนะครับ วงในขวางหน้าแทงลึกหลักเหลี่ยมดี ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับลมโชยอบตเก่งที่ดอนเมืองครับ 21 สิงหาคม 2566 วันนั้นต่อย 103 ปอนด์ส่วนคู่ชกเพชรสงครามสดบินหลายิมนะครับปีนี้ 19 ปีมวยพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยสดบินหลายิมประเภทมวยเข่านะครับ แต่เตะต่อยรุนแรงอาวุธมีทุกลูกบู๊สู้ดีเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัด วงในล็อกรัดเด้งตีดี ล่าสุดชนะคะแนนเพชรศินินไทเกอร์มวยไทยที่ดอนเมืองเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ต่อยไว้ 44 กิโลกรัม คู่นี้ครับทัศนะผมชอบไปที่เพชรสงครามสดบินหลายิมนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่าต่อยมาเยอะกว่าจะชนะสิงห์ปาล์มสอสมางยิมครับ คู่เอกวันนี้นะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนเจอกันกับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีในพิกัด100 ปอนด์ คู่นี้นะครับยอดเพชรเอกชั่งได้ 101 ตามพิกัดเพชรเมืองสิงห์ชั่งได้ 101 ตามพิกัดเช่นกันนะครับ ก็เจอกันมาแล้ว 2 ครั้งครับ คู่นี้เจ้ายอดเพชรเอกนั้นปีนี้ 14 ปีมวยหนองบัวลำพูซ้อมค่ายมวยบูมเด็กเซียนครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีนะครับล่าสุดเช็คคะแนนลูกคนเหนือสิทธิ์กำนันลือที่ดอนเมืองมา 28 สิงหาคม 2566 40 กิโล ส่วนเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีอายุ 14 ปีมวยสิงห์บุรีซ้อมใต้เพชรบุรี เป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะตั้งขวางคาหลักเหลี่ยมเชิงมวยไอคิวสมองมวยดีเช่นกันล่าสุดชนะคะแนนยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนมาที่ดอนเมืองเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 66 ต่อยไว้ 38 กิโลนะครับคู่นี้นะครับเจอกัน 2 ไฟต์ล่าสุดเพชรเมืองสิงห์เป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ทั้ง 2 ครั้งนะครับ วันนี้มาเจอกันอ้อมน้อยนะครับ ผมก็ยังชอบที่เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นมวยที่แพ้ทางแพ้จังหวะกันโดยเฉพาะครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีจะย้ำแค้นชนะยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนครับ ปิดท้ายกันคู่ 4 พันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกันกับสแกนเงินศิษย์อาจารย์ต่าย พิกัดกันที่ 101 ปอนด์เจ้าทางด้านเจ้า <coughs> พันโทชั่งได้ 101.8 ลด 8 ขีดส่วนทางด้านสแกนเงินชั่งได้ 101 ตามพิกัดนะครับ พันโท 14 ปีมวยโคราชซ้อมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องมีทุกลูกวงในล็อกรัดปั้มตีแข็งแกร่งรวดเร็วเหลี่ยมเชิงดีหน้าเสือสภาพแวดล้อมดี ล่าสุดชนะคะแนนแสนเพชรสราชภูมิที่ดอนเมือง 28 สิงหาคม 66 ต่อยไว้ 39 กิโลส่วนสแกนเงินศิษย์อาจารย์ต่ายอายุ 14 ปีมวยชัยนาทซ้อมศิษย์อาจารย์ต่าย เป็นมวยถนัดขวาประเภทมวยเข่าอาชีพเปิดเกมเดินหน้า เตะนำต่อยตามนะครับขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดีหัวจิตหัวใจเกินร้อยล่าสุดชนะน็อกยก 3 ฉลามขาวอภิชาติมวยไทยยิมที่อ้อมน้อยเอาไว้เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2566 ต่อยไว้100 ปอนด์ ทัศนะผมคู่นี้ชอบที่สแกนเงินศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าบทเบียดเสียดสีไปแล้วไปปลายดีกว่าจะชนะพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ2ตัวฝากของทางด้านช่อง 3นะครับให้ไปที่เพชรสงครามนะครับสดบินหลายิมนะครับตัวหนึ่งตัวที่2ให้ไปที่เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับไปต่อกันที่ช่อง 9นะครับศึก 9 มวยดีวิถีไทยประจำวันเสาร์ที่ 30 กันยายน 2566 นะครับคู่แรกอภิชัยสสมนึกเจอกันกับทางด้านของโอเล่พุ่มพันม่วงในพิกัด 131 ต่อ 130 ปอนด์อภิชัยนะครับมวยบุรีรัมย์ซ้อมสสมนึก 18 ปี 174 เซนติเมตรมวยเข่านะครับมวยเข่าอาวุธมีทั้งลูกเตะต่อยหนักแรง หมัดศอกคมล่าสุดแพ้นกยกสามมหาเวทกอชายล่าที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ส่วนโอเล่พุ่มพันม่วงหรือว่าสตาร์วอลเพชร40,000มวยนครศรีธรรมราชนะครับอายุ 19 ปีประเภทมวยเข่า บูดุดันล็อกลัดเด้งตีดีหมัดศอกคมล่าสุดชนะนกยก3แทนคุณเกียรติธงยศมานะครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินคู่นี้นะครับผมชอบที่โอเล่พุ่มพันม่วงจะชนะอภิชัยสสมนึกครับ ดูเอ็นผู้กองโอ่งตมนะครับเจอกันกับสมิงเดชลาดวินิตบางแก้วพิกัด117 ปอนด์ดูเอ็นมวยสุโขทัยซ้อมผู้กองโอ่งตม ที่ชลบุรี 16 ปี 173 เซนติเมตรมวยขวาฝีมือครบเครื่องแข้งขวาแรงต่อยขวาต่อยท้องต่อยหน้าฉลาดอาวุธหลากหลายลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุดชนะคะแนนยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์118 ปอนด์ส่วนสมิงเดชโรงเรียนว่าลาดวินิตบางแก้วมวยบุรีรัมย์ซ้อมโรงเรียนลาดวินิตบางแก้ว 17 ปี 168 เซนติเมตรมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงฟันศอกสวนแรงล่าสุดชนะน็อกยก 4 ยูโรฉลามศึกมวยไทยยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับทัศนะผมคู่นี้ชอบที่สมิงเดชโรงเรียนลาดวินิตบางแก้วนะครับจะชนะดูเอ็นผู้กองโอ่งตม คู่ 3บิลาดิน สิทธชาตีหรือว่าแสงมรกต <coughs> เจอกันกับทองเนื้อดีสธนเดชากุลนะครับคู่นี้ บินลาดิน มวยบุรีรัมย์ซ้อมแสงมรกต 23 ปี มวยเข่า ปล้ำตีเหนียวแน่น แข้งขวาแรง เหลี่ยมหักแทงดี ฟันศอกคม เก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูง ล่าสุดชนะคะแนนอสูรน้อยศิษย์จ่าสิงห์ที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์ ส่วนทองเนื้อดี ส.ธนเดชากุลหรือว่าเพชรลูกมะขามหวาน มวยโคราชซ้อมที่ค่ายมวยลูกมะขามหวาน เปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนชื่อมาใหม่ มวยซ้ายเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูง ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายแรง วงในปล้ำตีแข็งแกร่งหมัดศอกคม ล่าสุดชนะคะแนนรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์ที่กระบี่มาเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 66 คู่นี้ผมชอบที่ทองเนื้อดี ส.ธนเดชากุลครับ เก๋ากว่าจะชนะบิลาดินแสงมรกต ปิดท้ายกันที่คู่เอกเพชรพญาไทแสงมรกตเจอกันกับลูกนิมิตหนุ่มบางกะดี เพชรพญาไทมวยศรีสะเกษซ้อมแสงมรกต 20 ปี 175 เซนติเมตรเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลม จังหวะฝีมือครบเครื่องวงนอกได้เตะต่อยแรงวงในขวางหน้าดันแทงดีนะครับล่าสุดแพ้คะแนนเดือนจิตเมืองนนท์มาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ส่วนลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีจอมเก๋าเกมจากลพบุรีอายุ 37 ปีซ้อมสิงห์คลอง 4ประเภท มวยเข่านะครับแต่หลังๆพัฒนามีเป็นครบเครื่องนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเตะต่อยแรงรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาเป็นมวยที่หน้าเสือแข็งมากแพ้ยากล่าสุดเสมอกับนาวาเอกสอสมัยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์มา131 ปอนด์คู่นี้ ผมชอบที่เพชรพญาไทแสงมรกตนะครับใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะแล้วเก่งด้วยจะชนะลูกนิมิตสิงห์คลอง 4ช่อง 9มวยดีวิถีไทยนะครับชอบไป2ตัวให้ไปที่1เพชรพญาไทนะครับ1เพชรพญาไทนะครับ2ให้ไปที่ สมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ